หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เสียงปืนที่ดังลั่นจากเขตเพาะพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ทุกคนบนบนประเทศไทยต้องวิตกกังวล ผมเด็กชายพุทธกรจันหนู หรือชื่อเล่นพอส มาร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของสืบ นาคะเสถียร หัวหน้าเขตเพาะพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี สืบ นาคะเสถียรนั้นเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน สัตว์ป่านับร้อยที่ที่ถูกสืบช่วยไว้นั้น ยังเหลืออยู่เต็มไปหมด ไม่เหมือนตอนที่สืบยังอยู่นั้น ยังเหลือน้อยมากๆ สืบนั้นจากไปโดยที่ไม่สูญเปล่า ผมขอไว้อาลัยกับสืบ นาคะเสถียร วีรบุรุษแห่งประเทศไทย ผมจะฝากเดี๋ยวขอให้ดวงจิตดวงใจของสืบ นาคะเสถียรนั้นอยู่ให้สงบสุข เพราะตอนนี้ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรนั้นก็มีการอนุรักษ์กันแล้ว ไม่เหมือนสมัยที่ตอนไม่เหมือนสมัยที่สืบยังอยู่ ขอไว้อาลัยกับสืบ นาคะเสถียร ณ บัดนี้